แก่นที่จะทำให้เล่าเรื่องเก่งแบบพี่โน้ตอุดม ผมเอาสมการเล็กๆนะครับในการเล่าเรื่องมาฝากทุกๆคนกัน นั่นคือโมเดลของ ทรี Act นั่นเอง ทรี Act เป็นโมเดลที่เรียกว่าใช้กันทั่วไปในวงการโฆษณาแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ผมเชื่อว่ามันจะสามารถเปลี่ยนมุมมองในการทำคอนเทนต์แล้วก็การเล่าเรื่องของคุณไปได้อย่างแน่นอน ทรี Act มันคือการแบ่งเรื่องเล่าของคุณเป็นสามโซนใหญ่ๆนะครับ โซนแรกครับ นั่นคือ Act ที่หนึ่ง มันคือ Act ของการเกริ่นเรื่องเกริ่นเรื่องที่คุณจะเล่า แล้วหลังจากนั้นครับพอคุณเกริ่นเรื่องไปได้สักพักครับ มันจะเข้ามาสู่ act ที่สอง act ที่สองคืออะไร act ที่สองคือคุณต้องโยนปัญหาเข้าไปครับในเรื่องราวนั้น เพราะว่าไม่มีใครนะครับชอบเรื่องราวที่มันเป็นเส้นตรงเรียบๆถูกต้องไหมตั้งแต่ต้นยันจบถ้าหนังมันดำเนินไปแบบเรียบๆอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ชอบดูถูกต้องไหมคุณชอบที่หนังมันมีการมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงถูกต้องไหมดังนั้นปัญหาที่คุณโยนเข้าไปในเรื่องจะทำให้เกิดความสูงต่ำของเรื่องแบบนั้นได้ทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นไปกับสิ่งที่คุณจะเล่าได้นั่นแหละครับคือ act ที่สองแล้วทีนี้ act สุดท้ายคือ act ที่สามหลังจากที่เกิดปัญหาแล้วคุณต้องมีบทสรุปให้กับการเกิดปัญหานั้นว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับของแต่ละ act โดยอิงจากฉบับของพี่โน้ตเลยนะอ่ะมาเริ่มจาก act แรกครับ act ที่หนึ่งคือตัวเกริ่นเรื่องนั่นเองตัวนี้ครับเป็นบทนำของเรื่องที่คุณพอคุณเริ่มเล่าปุ๊บคุณต้องใช้การเกริ่นเรื่องตัวนี้ครับคือการเกริ่นเรื่องจะเป็นสิ่งที่ผู้ชมนับได้ฟังหรือได้ดูก่อนเลยเป็นอันดับแรกถูกต้องไหมถ้าคุณไม่สามารถทำบทนำหรือบทเกริ่นเรื่องได้น่าสนใจมากพอผู้ชมก็จะไม่ดูสิ่งที่คุณจะเล่าต่อไปนะครับอันนี้เป็นบทที่สำคัญมากๆเลยนะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกัน
ผมเนี่ยเป็นคนอยู่กับแม่อยู่อยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่มาตั้งนานแต่ว่าถ้าจะมีเมียต้องแยกเมียออกจากแม่
เห็นไหมครับว่าพี่โน้ตจะมีการเกริ่นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วต่อไปพี่โน้ตก็จะให้รายละเอียดของการเกริ่นเรื่องเพิ่มอีกสักเล็กน้อย เพื่อเป็นการขยายความของสิ่งที่ผู้ชมกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้
อยู่ติดกันไม่ได้เพราะว่าปัญหาหย่าร้างอันดับแรกๆแม่ผัวลูกสะใภ้อันนี้เรื่องนี้คนที่เข้าใจได้ดีที่สุดคือเมพิชชนาธ
หลังจากนั้นครับเมื่อผ่านส่วนของการเกริ่นเรื่องไปได้แล้ว จะเข้าสู่ส่วนที่สองคือปัญหาที่เกิดขึ้น ผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเราโยนปัญหาเข้าไปมันจะทำให้เรื่องนั้นน่ะเกิดการขึ้นลงของเรื่องมากขึ้น ไม่ให้เรื่องเกิดเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมการที่เราใส่ปมปัญหาอะไรบางอย่างลงไปในเรื่องครับจะทำให้เกิดความน่าสนใจกับเรื่องมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ
แม่ผัวลูกสะใภ้ห่างมาเลยแม่ผัวลูกสะใภ้เป็นกันทั้งนั้นน่ะแม่ผัวตอนอยู่กับผัวอ่าอยู่กับเราดี
ต่อจากนี้พี่โน้ตก็จะขยายความปมปัญหาที่ใส่ลงไปในเรื่องมากยิ่งขึ้น เพื่อเชื่อมโยงให้คนดูรู้สึกอินตามไปกับสิ่งที่เขากำลังเล่า
รับหลังผัวไปทำงานอยู่กันสองต่อสองแม่ผัวก็จะเป็นงูพิษฉกเราด้วยวาจาจิกเราด้วยหางตาคำเปรียบเปรยให้มึงเจ็บช้ำแล้วมึงฟ้องใครได้ฟ้องใครไม่ได้ผัวกลับมามึงจะฟ้องผัวเหรอนี่ก็ผัวนี่ก็แม่เนอะกูก็ต้องอยู่บ้านเขามันไม่ได้
และสุดท้ายครับนั่นคือ act ที่สามคือ act บทสรุปของเรื่อง คุณต้องสรุปอีกทีว่าเฮ้ยสรุปแล้วไอ้ปมที่คุณโยนเข้าไปในเรื่องอ่ะสุดท้ายแล้วมันจบลงยังไงจบลงด้วยวิธีการแบบไหนของตัวละครนั้นที่ต้องการจะเล่าหรือของเรื่องนั้นที่คุณต้องการจะเล่าเดี๋ยวเราไปดูบทสรุปของตัวอย่างจากพี่โน้ตกันเลยครับ
ผมแยกมาปั๊บ เรือนหอที่ผมสร้างเนี่ยสร้างไปแล้วนะฮะ ผมสร้างโง่ๆผมออกแบบไม่เป็นอ่ะผมก็ออกแบบเป็นเหมือนตึกแถวอ่ะประมาณสิบสองห้อง ตึกแถวสิบสองห้องยาวเลยมันเป็นพื้นที่แปลงยาวยาวสิบสองห้อง
และในส่วนสุดท้ายนี้พี่โน้ตกำลังค่อยๆใส่รายละเอียดของสิ่งที่เขาได้เล่ามาทั้งหมดในตอนนี้ ซึ่งอาจจะจบเรื่องเลยก็ได้ หรืออาจจะปูเข้าสู่เรื่องใหม่ โดยการสอดแทรก act ที่หนึ่งลงไป เพื่อทำให้เกิดเรื่องเล่าเชื่อมโยงต่อไปเรื่อยๆ ก็ได้เช่นกัน
ทั้งบ้านเนี่ยมีอยู่สองห้อง คือนึกภาพตึกแถวที่ไม่มีผนังเลยผมตีทะลุหมดเลยปุ๊บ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 โล่งมีสองห้องห้องริมสุดคือห้องเมียในอนาคตห้องผมอยู่ฝั่งนี้ วัดระยะห่างกันแล้วยี่สิบห้าเมตร นี่สร้างไปแล้วจริงๆ
นั่นแหละครับ จากตัวอย่างทั้งหมดคุณจะเห็นได้ว่าพี่โน้ตก็ใช้หลักการในการเล่าเรื่องแบบ three act ดังนั้นถ้าคุณนำหลักการนี้ไปฝึกฝนนะครับ คุณก็สามารถเล่าเรื่องได้เก่งเหมือนกับพี่โน้ตเลย อย่าลืมนะครับ act ที่หนึ่งเกิดเรื่อง act ที่สองคือปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่อง อันที่สามคือบทสรุปของเรื่องครับ ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ